อันไหนพิซซ่า อันไหนหน้าคะ ใหญ่พอๆกันเลย
อุ้ย แยกไม่ออก
ประคองหน่อยประคองหน่อย
เรากินแบบผู้ดีผู้ดี เดี๋ยวกินกันอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเกรงใจ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเอกชัยพาทัวร์ค่ะ สัปดาห์นี้เราก็มาอยู่กันที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะ วันนี้เราจะพาทัวร์ร้านลูกค้าเราค่ะ ซึ่งเป็นลูกค้าของเอกชัยช็อปนะคะ ที่ไหนนะน้องดา
เราอยู่กันที่บ้านสเต็กฟรีเบิร์ดค่ะ
ที่นี่อะไรขึ้นหน้าขึ้นตานะคะ น้องดา
สิวมั้งคะพี่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะคะมาบ้านสเต็กก็ต้องเป็นสเต็กสิคะแล้วยังมีพิซซ่า homemade ด้วยนะคะแล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวนี้เราจะกินเมนูอะไรกันเดี๋ยวคอยติดตามกันเลยค่ะ
ไปเลยหิวแล้ว อันไหนพิซซ่า อันไหนหน้าคะ ใหญ่พอๆกันเลย
อุ้ย แยกไม่ออก
เมนูแรกมาแล้วนะคะ เป็นเมนู
Chicken Buffalo
ดูใหญ่มาก
น่ากินมาก
น่ากินมากเลย
น้ำยาใหญ่อะ ตอนนี้เราก็ได้อาหารครบแล้วนะคะเราก็จะมาพบกับพี่เจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่ปาน
สวัสดี วัยรุ่น
ค่ะวันนี้ ได้อะไรเมนูอะไรคะที่จัดมาให้พวกน้องๆได้ทานกัน
ฟรีเบิร์ดสเต็กเฮาส์บ้านฉันบ้านเธอนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
chicken buffalo พิซซ่านะครับ หรือ
นี้
จะเป็นพิซซ่าไก่กับซอส buffalo แล้วก็เขียงไม้ของบ้านสเต็กฟรีเบิร์ด ก็จะมี สเต็กหมู สันนอกนะครับ แล้วก็มีสันนอกหมูลมควัน แล้วก็มีอกไก่ย่างนะครับ แล้วก็เสิร์ฟกับสลัด แล้วก็จะมีขนมปังทำเอง
เอา
ข้าวโพดก็หน้าวัดสัตนาด
น่ะ ค่ะอันนี้ก็ร้านพี่ปานถ้าเกิดลูกค้าผ่านไปผ่านมาอยากจะทานคือมาได้ทางไหนคะพี่
อยู่ติด เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้โรงเรียนสาธิตนะครับ โรงเรียนเทศบาล3อยู่ติดกันเลยครับอยู่ตรงกลางครับ
ก็คือเส้นมาลัย
เส้นบ้านไร่นะครับ
ค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็คือ
อยู่ติดเซเว่น ใช่ใช่
อยากจะมาแวะลองชิมฝีมือของระดับ เจ้าพ่อสเต็กนะคะ เชิญมาได้ที่นี่นะคะ จะเจอกับพี่เจ้าของร้านรูปหล่อนะคะ พี่ปานสุดหล่อค่ะ
อยู่แต่ในครัวครับอยู่แต่ในครัว
country มากสเปคเลยอะสเปคน้องดามากๆเลยอะ
สบายสบายบ้านฉันบ้านเธอครับ
เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมกันแล้วนะคะ รออะไรล่ะ
ลองเลย
ชิมพี่เก๋
อ่ะ
ต้องแล้วนะมือหนูสะอาดล้างมาแล้ว
อืม ไม่ต้องช้อนแล้วเนาะมือเลยเนาะ
อ๋อ
ประคองหน่อยประคองหน่อย
เรากินแบบผู้ดีผู้ดี
อืม
ผู้ดีเรากินกันอย่างเงี้ย
อร่อยมาก
พิซซ่าหน้า chicken buffalo อร่อยแซ่บ รสชาติแบบเผ็ดนิดนิดนิด
อร่อยอร่อย
แล้วก็ไก่นุ่มแป้งก็นุ่ม
อันนี้เป็นอกไก่
มาลองต้องลองต้องลองพูดไปก็ไม่เชื่อว่าอร่อยต้องมาลอง
อันนี้เราก็มาลองสเต็กสันนอกนะคะสันนอกที่ร้านเราเองลองนะคะ อืม
เป็นไงบ้างพี่
อร่อย น้องดาลองสิลองใช่
นุ่มใช่ปะ นุ่มใช่ไหม
เป็นไง
ต้องจุ่มน้ำจิ้มเนาะ น้ำจุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่ม
เนื้อนุ่มมาก
นุ่มจริง
อันนี้นะคะ สันนอกลมควัน
ลมควัน
นี่ ลองนะคะ อืมเยี่ยม
ไงพี่ ลมควันเหรอ
หอมไหม
อันนี้ก็มีรสชาติ หวานนิดๆลมควันอร่อย
ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย สเต็ก อกไก่ นี่
ไงพี่
อืมน้องดาลอง
ไม่ต้องเกรงใจ คือแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะนะก็ นุ่มแล้วก็รสชาติก็มีรสชาติอยู่ในตัวมันอยู่แล้วค่ะ
อร่อยใช่ไหม เนี่ยนี่แหละคือ หมูเอกชัยทำอะไรก็อร่อย
อร่อย
นะ
ตอนนี้เราต้องขอตัว
พอได้แค่ไหม
กินสิ่งที่เราสั่งมาแล้วนะคะ
พอได้แค่ไหม
ดูสิ
ใช่
ว่าจะเหลือไหม
แล้วไปซื้อหมูก็ลดราคาให้ผมด้วยนะ
One hour later.
เป็นไงบ้างน้องดา อิ่มไหม
โอ้ไม่น่าถามพี่ดูสิ
ไม่เหลือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อนจากกันในคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากทานสเต็กหรือพิซซ่าอร่อยๆแล้วมาที่ร้านบ้านสเต็ก by Freebird ไม่ถูก เราจะทิ้งพิกัดร้านไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวช้าก่อนน้องดายังมีอีกหนึ่งชิ้น
ยังเหรอพี่เก๋
เอาไป คิดถึงหมูคิดถึงไก่ คิดถึงร้านเอกชัยช็อปนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหนฝากเพื่อนๆ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย